ต่อไปเลยสวัสดีค่ะ EP ต่อไปค่ะเรายังไม่ถึงรัตนะนะคะนี่ถึงเกือบถึงแล้วนะคะนี่เพิงร้านขายของจากคุณพ่อคุณแม่ ส่วนมากทางนี้เขาจะขายของป่านะจ๊ะนี่จ้ะ ตอนนี้น่าจะกำลังหานะจ๊ะยังไม่ได้ออกมาขาย อันนี้โอ้มะพร้าวจ้ะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่แม่เนียงว่านะจ๊ะนี่ส่วนมากเขาจะขายน้ำผึ้งนะคะนี่น้ำผึ้งมีขายแล้วนะคะร้านหนึ่งเมื่อกี้จ้ะ เป็นน้ำผึ้ง เป็นน้ำผึ้งป่านะจ๊ะ นี่จ้ะร้านขายของเพิ่งขายของร้านขายของที่ละขายของที่ระลึกกันเนาะมาจากมารัตนะ ขายของที่ระลึกจ้ะเป็นน้ำผึ้งนะคะส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์จากป่าจ้ะ อันนี้อันน่าจะเข้าใกล้เข้าตัวอำเภอรัตนะแล้วนะคะ โอ้บอกแม่ บอกก็บอกไปโอ้นู่นจ้ะ ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะคะนี่แม่เนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจบ้านน้องกายจ้ะ แม่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้มานะคะนานๆมาทีจ้ะนี่นะ นอกจากมีธุระเรื่องรถนะคะถึงจะมานะจ๊ะเพราะว่าเราตอนนี้เราไปขนส่งจังหวัดรัตนบุรีนะคะ ขนส่งจังหวัดทนอยเองวะ เอ้า เขาเรียกขนส่งจังหวัดแต่ว่าอย่างศาลก็ศาลจังหวัดรัตนะ คือมันเป็นเอกเทศไง
อืม
มันเป็นของอันนั้นนะ โอ้หรือว่าถ้าเป็นศาลนั่นคือเป็นอย่างโอ้ขออภัยจากอันนั้น คุณพ่อคุณแม่จ้ะเราไปขนส่งอำเภอรัตนะสาขาของจังหวัดสุรินทร์นะ แต่ถ้าเป็นศาลนี่คือเขาเอกเทศไงศาลไม่ขึ้นตรงต่อใคร ศาลจังหวัดรัตนบุรีคุณพ่อคุณแม่อารมณ์อาจจะเป็นบัตรนะคะนี่จ้ะ โอ้เต็นรถจ้ะเต็นรถขออภัยอาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เอาละบัดนี้เถียงกันเองแล้วผู้ปักเถียงกันเอง ผิดพลาดยังไงขอประทานอภัยนะจ๊ะ ถ้าแม่เนี่ยพูดผิดพลาดยังไงคุณพ่อคุณแม่ ท่านไหนทราบถูกต้องก็ขอเม้นมาแก้ไขให้หน่อยนะคะขอบพระคุณจ้า อันนี้ทางเข้าจ้าทางเกือบถึงแล้วนะคะเกือบถึงอำเภอรัตนะแล้วจ้า โอ้อันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์จ้า อันนี้วัดจ้าวัดป่านะคะ โอ้วัดป่า วัดป่าจ้าวัดป่า รอดวัสดุใกล้ทางเข้าเกือบถึงแล้วจ้า จุดสิ้นสุดทางหลวงแผ่นดินวะจ้า ไปทางหลวงใครค่ะไม่ใช่ทางหลวงแผ่นดินนะจุดสิ้นสุดเมื่อกี้แล้วโรงเรียนรัตนบุรีโรงเรียนรัตนวิทยาคมนั่นจะเป็นโรงเรียนประถม เพราะว่าโรงเรียนมัธยมอยู่ข้างใน อันนี้สถานีตำรวจจ้ะ น่าจะมีถนนเลี่ยงเมืองเลี่ยงเนาะเพราะ โอ้ดีใหญ่เนื้อย่างคุณพ่อคุณแม่โอ้โฆษณาให้เขาเพราะ จากนี้เราเข้าในตัวอำเภอรัตนะแล้วนะคะ สารทะเบียนอยู่ว่าจ้ะ เข้าอำเภอตัวอำเภอรัตนะแล้วค่ะ อำเภอรัตนะภาษาถิ่นเขาส่วนมากพูดภาษา อีสานนะคะภาษาลาวจ้ะอันนี้วัดจ้ะ วัดเหนือรัฐอำเภอรัตนบุรีจ้ะว่า โรงรับจำนำก็มีจ้า วันนี้วันยังไม่เปิดทำการโอ้ยังไม่ถึงเวลานะคะ วันนี้น่าจะเปิดอยู่ <laughs> นะจ๊ะ โอ้ศรีสวรรค์ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดไหมจ้านี่เนาะจ้ะเหมือนคลองถมอะไรอย่างนั้นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้จะถึงตลาดสด ไหม ตลาดสดและเพาะตรงนี้เนาะใช่ไหม เราเคยมาอยู่ตลาดตรงนี้ ตลาดนะคะนี่ตลาดจ้ะ อาคารราชพัสดุนะคะนี่ตลาดน่าจะเป็น ตลาดหลวงนะจ๊ะเนาะตลาดหลวง นี่เราเข้าตัวอำเภอรัตนะแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้ะที่ท่านหันคือเห็นขณะนี้คือในตัวอำเภอรัตนบุรีนะคะ แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเรายังไม่ถึงนะคะเราก็เดินทางไปเรื่อยๆจ้ะ ถึงตัวอำเภอแล้ว ยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายของเรานะคะ เรายังไม่ถึงจุดสิ้นสุดปลายทางนะคะอันนี้ เป็นแห่งยานยนต์โอ้บอกไปโฆษณาให้เขาประจานเอง อันนี้ลุงเงินการก็ ไอเนี่ย จ้ะ เราโอ้ขายปุ๋ยหน้าขายปุ๋ยแล้วเด้จ้ะเนาะ เอะบ้านนะร้านเอร้านขายรถ ยินดีต่อทองอินรัตนบุรีโรงเรียนสอนอ๋อทองอินนี่สอนอะไรสอนขับรถบ่ ไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภอโนนนาราย
นี่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ไอ้
วันไหนหันวะ
ฮะ
วันไหน วันไหนหัน
แน่นอน
เรื่องวันไหน
ใช่ทางตลอดเลยป่ะ
พลาดนะเนาะ
แดงอยู่บ่อะไร
ชนะบอเมน
เราเลยนาย
อ่า
โอ้รอดเลย
เรียกจำอยู่พระอยู่ยัง
เอาไปเลยโอ้ให้ไปให้ถือเห็นถือกล้องอย่างนี้ดีกว่า
แย่
อ่ะคุณตำรวจจ้าเอ๊ะมันมุดที่บนเกีย
ยัง
ในมุดที่บนเนบนเน เอาในมันแยกในจีเสือนบ่
อู้ก็
ตรงไปนี่ขวามือจะเป็นเรือนจำไหม สำนักงานกฎหมาย สำนักงานเกษตรอำเภอโอ้นี่โรงเรียนรัตนบุรีนี่ เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้บ่ ไม่มีหลายโรงเรียน หรือว่าตรงนั้น การสำนักงานการศึกษา จากคุณพ่อคุณแม่เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของเรานะคะไปอีกเรื่อยๆจ้ะ เกลิ่นไหมเกลิ่น
อืม
ดูในสมในนับอันก็ยังหน่อย เลี้ยวซ้ายค่ะต่อไปจ้ะ ที่จริงต้องแยกข้างหน้าอีกเนาะ
นี่ในพื้นเนี่ย
แยกในกับบื้อแต่ส่วนมากมาอยู่แยกในไอ้ จ้ะ
แยกนี่ให้เรากระรถ
อ๋อนี่จ้ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้า ขวามือเป็นเรือนจำนะคะซ้ายมือเป็น สำนักงานขนส่งอารุณนะคะเราจะไปฝั่งไหน เราเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายสำนักขนส่งจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์สาขาอำเภอรัตนบุรีจ้ะโอ้จ้ะ นี่จ้ะ โอ้แม่เนี่ยก็จำเป็นต้องลงไหลตามระเบียบเพราะว่าข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์ นะคะ
โอ้เจ้าดำบดมลม เคยนี่ ดีจุกนี่ไงอัน
ในฟังในวันไอ อาจารย์เราถึงแล้วนะคะสำนักงานขนส่ง จังหวัดสุรินทร์โอ้โหหนูไอ สาขาอำเภอรัตนบุรีจ้า อาจารย์ขออนุญาตรีวิวไหมเขาให้รีวิวไหม เขาให้รีวิวสถานที่เขาไหม โอ้ขอไปอ่ะถึงแล้วนะคะ
อ๋อครับ รัก
โอ้ย
หืม
เอา
โอ้ย
โอ้ยแดงน้อยของเราเคินนี่แดงน้อยเคินแดงน้อย เคินแดงน้อยเราเรียกแต่แดงน้อยนะจ๊ะแดงน้อยอ่ะคุณพ่อคุณแม่จ้านี่จ้ะ ที่แม่เนี่ยยืนอยู่ขณะนี้สำนักงานขนส่ง จังหวัดสุรินทร์นะคะ สาขาอำเภอรัตนบุรีจ้าโอ้สวยงามนะคะ สีสวยงามจ้ะ สีฟ้าสีม่วงนะคะ สีม่วงสวยงามจ้ะ ฝั่งทางนู้นมันจะเป็นศาลนะคะ ทางนู้นเป็นศาลอำเภอสำนักงานศาลจังหวัดอำเภอ โอ้เป็นเรือนจำขออภัยจ้ะฝั่งทางนู้นเป็นเรือนจำนะคะ ขออภัยจ้ะ ขออภัยนะคะ เรือนจำจ้ะ โอ้เขาน่าจะยังไม่ ถึงเวลาทำการนะจ๊ะนี่ เขามีธงชาติด้วยนะคะ สถานที่ราชการส่วนมากจะมีธงชาตินะคะ เป็นของตัวเองใช่ไหมคะ นี่จ้ะ สวยสถานที่สวยงามนะคะนี่จ้ะเนี่ย สวยงามสวยงามค่ะ สวยงาม แม่เนียงวันนี้พาพ่อควาญมาต่อใบขับขี่นะคะ ต่อใบอนุญาต ต่อใบขับขี่ค่ะ ต่ออยู่ใบขับขี่ ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นรับบัตรคิวนะคะ ข้อมูลแม่เนียงอยู่ในโทรศัพท์นะคะพ่อควาญอบรมแล้วนะคะ อบรมเสร็จจองคิวนะคะ จองคิวแล้วก็ นำเอาเอกสารมานะคะ เอกสารก็มีใบรับรองแพทย์แล้วก็บัตรประชาชน ที่ว่าพ่อควาญจะมาต่อใบขับขี่วันนี้นะคะ มีใบรับรองแพทย์จ้ะ ใบรับรองแพทย์กับบัตรประชาชนนะคะ
ต่างอะไรเนี่ย
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
ต่างอะไรเนี่ย
เฮ้อบกัสตา ฮะ
โมงแล้ว
ไม่โทรศัพท์ 8:02
กล่าวบอกคือ รู้ไหมกล่าวแล้ว
พ่อควาญ อบรมเสร็จก็จองนัดจองบัตรคิวนะคะ เอกสารที่เตรียมมาวันนี้ก็มีบัตรประชาชนนะคะ ใบรับรองแพทย์ แล้วก็ตัวคน <laughs> ตัวคนเขาบอกว่าพ่อควาญเน้นคือใส่รองเท้าหุ้มส้นนะคะว่าจ้ะ โอ้ เอาก็นั่งคุย อาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตพาไปเดินดูทางนู้นนะคะ พามารีวิวสำนักงานเขาจะตึกสีฟ้าหรือว่าเขามีสองอาคารจ้ะ เขาน่าจะมีสองอาคารนะคะฝั่งนู้นน่าจะเป็นที่เขามีตรงลงตรวจสภาพรถด้วย โอ้ทางนู้นน่าจะมีส่วนของการทำ อะไรนะคะอบรมนะจ๊ะอบรมใบ ลมต่อใบขับขี่อย่างนี้นะจ๊ะ ที่ใครที่ว่ามาอบรมที่นี่นะจ๊ะมอไซค์อะไรอย่างนั้นนะจ๊ะเนาะ ปิดถูก คุณพ่อคุณแม่ยังไงถ้าแม่เนียงพูดผิดยังไงก็ คอมเมนต์มา ทักท้วงได้นะคะก็จะเป็นพระคุณมากๆนะคะ แล้วเขามีอาคารอยู่สองอาคารจ้ะคุณพ่อคุณแม่ ส่วนมากแม่เนียงมาก็คือเข้าตรงนี้นะคะคือจะมาแบบเร่งด่วนนะจ๊ะมาถึงทำธุระเสร็จก็กลับนะคะ มาถึงก็พุ่งมุ่งประสงค์อย่างเดียวเลยจ้ะอย่างว่ามาต่อภาษีรถแล้วก็มาถึงเราก็เข้าตรงการเงินเสร็จแล้วเราก็กลับเลยอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่มีโอกาสได้เดินรีวิวได้เดินดูนะคะ อันนะวันนี้จ้ะวันนี้ พามาเดินดูจ้ะ อันนี้อาคารหนึ่งอาคารสำนักงานอาคารที่สองตรงนี้น่าจะเป็นอาคารแดงตรงนี้น่าจะเป็นตรงจุด สอบใบขับขี่เขาไหมคะ ตรงขี่รถสอบใบขับขี่นะจ๊ะเนาะ ตรงนี้เขามีร้านอาหารขายด้วยนะคะนี่จ้ะ ตรงนี้ร้านไปลงตรวจสภาพรถพื้นที่ตรวจสภาพรถเฉพาะผู้เกี่ยวข้องห้ามผ่านพื้นที่ตรวจสภาพรถเฉพาะผู้เกี่ยวข้องจะวานค่ะ จ้ะตรงนี้น่าจะเป็นจุดของ ส่วนที่จอดรถสำหรับรอตรวจสภาพเท่านั้นจ้ะตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้จ้ะทางนู้นน่าจะเป็นจุด สอบใบขับขี่นะคะนู้นจ้ะ ทางนู้นน่าจะเป็นส่วน ตรงนี้น่าจะเป็นจุด จ้ะน่าจะใช่นะคะตรงนี้ที่เห็นตรงนี้นะคะน่าจะเป็นจุดสอบใบขับขี่จ้ะ บริเวณที่เขามาสอบใบขับขี่ขี่รถนะจ๊ะขี่รถสอบใบขับขี่จ้ะ อาคารทดสอบขับรถวานนะจ๊ะนี่จ้ะ อาคารทดสอบขับรถนะคะ ท่าที่สามเขามีเป็นท่า อ๋อจ้ะ ต่อไปรับบัตรคิวจ้ะบัตรประชาชนมังจุอะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจากข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวแม่เนียงขออนุญาตใช้โทรศัพท์ค่ะ ไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ